กิน หอมไหม
หอมมาก หอมมันไม่ได้ยินหรอ หอมมากครับ
หอมไหมพี่
หอมมาก
อุตส่าห์ชงเต็มที่เลยพี่เมื่อกี้ น้ำอมฤตพี่
น้ำอมฤตคืออะไรพี่
ใช่ครับพี่ลองดมดูพี่ อันนี้เขาเรียกใบยะนาง
พริกหอม ใบยะนาย
หอมไหม
เตะจมูกอะ
หอมไหมพี่
หอม
ว่าแล้ว
ใส่ไปเลยอันนี้น้ำยะนางครับเพื่อทำให้น้ำมันเหนียวมันข้นขึ้น
ใช่ หอมไหม
หอม
อย่าเพิ่งไปไหนนะกินแล้วด้วยกันก่อน เป็นไงบ้างพี่
ประมาณนี้ได้ไหมครับ
อีกครับ
อีกนะครับ
ใช่เอาแหลกเลยพี่พวกนี้มันจะตำยากเพราะลูกมันจะวิ่งไปวิ่งมาพี่เราต้องกดให้ลูกมันแตกก่อนเนี่ย
ใช่ใช่
ตรง
พวกแบบพวกหอมเงี้ย ใช่ดิพี่เห็นหอมไหม
อ่ะ
นี่ลงสากไปทีละอันทีละอันเล็กๆอย่างเงี้ยพี่
เออ
อ่ะลองดูพี่ใกล้แล้วครับ
โอเค
หอมไหม
ไม่หอม ไม่หอมไม่หอม
ไม่หอม